สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ค่ะ
หมอโลนะครับ
หมอโจ้ครับ
หมอท็อปครับ
หมอแก้วค่ะ
ครับผมและที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของการปลูกผมเนี่ยเราจะเห็นคนไปปลูกผมมาเยอะนะครับแล้วก็ทุกคนที่ไปปลูกมาเนี่ยเราเรียกว่าจะรู้ว่าปลูกมาครับเรียกว่าโป๊ะครับดูว่าปลูกมานะครับทีนี้ผมได้ยินว่ามันมีเทคนิคใหม่ ที่ว่าเป็นลักษณะว่าปลูกยังไงไม่ให้รู้ว่าปลูกผมหรือไม่โป๊ะนะครับไม่ทราบคุณหมอท็อปลองอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
โอเคครับมันเป็นเทคนิค ที่ ปลูกผมโดยไม่ต้องโกนผมนะครับ
อืมที่เขาเรียกว่า long hair อะครับ
เป็นเทค ใช่ครับก็คือ long hair คือเอาผมออกมาเลยยาวๆโดยไม่ต้องโกนผม แล้วก็หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอามาใส่ โดยการตอนช่วงที่ปักเนี่ยเราจะใช้ปากกาเรียกว่า hair implanter เนี่ยในการปัก เป็นเทคนิคเฉพาะซึ่งจะทำให้ว่าโอเคไม่จำเป็นต้องโกนผม
ก็สมัยก่อนในเวลาที่ไปปลูกผมกันเนี่ยก็ต้องมีการโกนผมใช่ไหมครับก็คือผมหายไปครึ่งหัว
ครับ ครับ
แล้วก็เจาะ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 มาแล้วก็ไปฝัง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 ก็จะเป็นต่อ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 
ครับผม
นะครับแต่เทคนิคนี้คือไม่ต้องมีการโกนผม
ครับ
ก็คือเจาะมาแล้วก็มีผมยาวๆออกมาด้วยเลยแล้วก็เอาผมอันเนี้ยมาปักตรงบริเวณนี้นะครับบริเวณที่เป็นมีปัญหาเรื่องผมบาง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
ทีนี้ไม่ทราบเทคนิคนี้เนี่ยเมื่อทำไปแล้วเนี่ยมันดียังไงครับคุณหมอแก้ว
ค่ะก็ระยะเวลาการพักฟื้นมันลดลงนะคะคนไข้สามารถทำงานได้เลย ผมที่ด้านหลังที่ปกติจะต้องโกนเนี่ยเราก็ยังมีผมปกติ ส่วนผมด้านหน้าที่เราเอามาปลูกอะค่ะเราอาจจะสำหรับบางคนที่ผมยาวมากๆเราอาจจะตัดสั้นลงสักหน่อยนึงแต่ว่าเราสามารถหวีผมด้านหน้าปิดได้เลยโดยที่ไม่กระทบกระเทือนกับแผลแล้วก็สามารถเห็นแนวผม
ครับผมก็คือข้างหลังเนี่ยไม่โดนโกนนะครับคือมองไปก็ยังเห็นเป็นผมปกติ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และข้างหน้าเนี่ยก็สามารถปรับให้มันเนียนเข้ากับผมปกติ
ใช่
สามารถใช้ชีวิตได้เป็นปกติได้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับครับแล้วด้วยวิธีเทคนิคแบบนี้นะครับ ในเรื่องของผลลัพธ์หรือความหนาแน่นนะคุณหมอโจ้เป็นยังไงบ้างครับ
คือวิธีนี้วิธีการเทคนิคนี้เนี่ยทำให้เวลาหลังทำเสร็จแล้วเนี่ยเราเห็นแนวผมได้อย่างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ความหนาแน่นเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากวิธีเก่าความหนาแน่นของผมเนี่ยยัง มีความหนาแน่นเทียบเท่ากับผมเก่าได้เลย
เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นผมที่มีผมยาวๆติดมาด้วยเมื่อเวลาปัดไปเนี่ยเราก็เห็นแนวชัดเจน
ใช่ ใช่
แล้วมันก็จะกลืนไปกับแนวผมเก่าแล้วก็ความหนาแน่นอันเดิมของเขาใช่ไหมครับครับ
ใช่ครับ คือเราจะเห็นแนวผมขึ้นมาอย่างชัดเจนหลังทำเลย
ครับผม
ซึ่งถ้าเกิดเป็นตัว เป็นตอสั้นเนี่ยหลังทำเนี่ยเราก็จะเห็นตรงส่วนนั้นที่มัน
เห็นเป็นต่อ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 
จะเป็นตออยู่แต่อันนี้ก็จะกลมกลืนกับ เส้นผมที่มีอยู่เลย
ครับก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะปลูกผมแบบไม่โป๊ะนะครับปลูกแบบโดยที่ไม่เหมือนปลูกมานะครับลองเข้ามาปรึกษาทางทีมแพทย์ทาง The Skin ดูได้นะครับ
สำหรับใครที่สนใจนะคะจะติดตามความรู้สาระดีๆกับเรานะคะก็สามารถติดตามได้ตามช่องทาง Facebook IG YouTube แล้วก็ TikTok นะคะสำหรับวันนี้ก็เราลาไปก่อนแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ